ทุกคนช่วยตะไพคิดหน่อยดิ คือช่วงนี้เนี่ยตะไพเนี่ยไม่มีอะไรจะเล่นเลยตะไพก็ไม่รู้ว่าจะเอาเกมอะไรไปลงคลิป คือทุกคนถ้าคุณจะเบื่อ เอ็ม เอ็ม ทู หรือเปล่าเนี่ย คือตะไพก็ล็อกแรกนะจังหวะเนี่ย คือตะไพไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี คือตะไพกลัวว่าเล่นแบบอื่นไปทุกคนจะไม่ดูอีก แต่พอเป็น เอ็ม เอ็ม ทู ตะไพก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อ แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ย เออตะไพจะเล่นอะไรดีตะไพก็เลยอยากจะมา ถามทุกคนตรงนี้ซะก่อนนะ อือหือ ดูหน้าไอ้สามสิบเจนเนี่ยก็หลังดิ แรกๆกับนี้เนี่ยคงหนีพ้น เอ็ม ทู ใช่ไหมจ๊ะ ถ้าฉันเลือกได้ฉันจะไม่ดู Natural Disaster เด็ดขาดค่ะ ผมอยากเห็นพี่เล่น เอ็ม เอ็ม ทู ครับ โหไอแว่น นี่เราเห็นพี่แกเล่น เอ็ม ทู มากี่ครั้งแล้วเนี่ย โอเค โอเค ใจเย็นนะทุกคน จังหวะนี้เนี่ยตาไฟคิดว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงหนีพ้น เอ็ม เอ็ม ทู เช่นเคยนะ โอเค ไปเข้าเกม เออ มาถึงไม่ทันไรฆ่ากันแล้วค่ะ ไอ้ผมน้ำตาลนะคะ เบคอนยิงมันค่ะ โอเค ฆาตกรค่ะ เปิดเผยตัวตั้งแต่ ตั้งแต่แบบไม่ถึง ไม่ถึงอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ตาย โอเค ตายไปอีกหนึ่ง แล้วปืนหายไปไหน อ้าว ปืนหายไปไหนอะ อ้าว ปืนหายไปไหน เอาแล้วแล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้จะ จะ จะฆ่ายังไงอะ โอเค มันยังไม่เห็นตะไคร้นะทุกคน ปืนหายไปไหนก่อน แล้วนั่นใส่ไม่ฆ่ากันน่ะ ไปยืนคุยเบอร์อะไรกันเราตรงนั้น แล้วนี่ใส่นี่โบสุทีทีเมอร์เราวะนี่ ชาดยินแม่แล่ส่ง แล้วปืนมันหายไปไหนนี่กูสงสัยอย่างแรกเลยชาด ซูนแล้ว ปืนจู คือแบบเบคอนเขาเก็บพอดีปุ๊บ แล้วปืนมันหายไปเลยอะ เก็บปุ๊บตายปั๊บอะไรแบบเนี้ย แล้วมันหายไปเลย ทุกคนถ้าไปจะอยู่ถึงหลายวิสุดท้ายไม่ได้นะ แล้วถ้าไปจะเดินไปไหนไม่ได้เลยไง พอมันเห็นตะไคร่นี่มันฆ่าไปต่อแน่เลย แล้วมันเดินมาทางกู แต่ไปฆ่าคู่กรณีมันได้แล้วนะตอนจังหวะเนี้ย ไม่ต้องมาโน่จ้ะ แกทีมเมอร์ แก แกนิสัยไม่ดีอย่างแรกเลยชาติ ฆาตกรคนนั้นเป็นค่ะ แล้วปืนมันตกอยู่แถวนั้นด้วย โอเคทุกคน มันมีคนปิดไฟอ่ะ แสดงว่าฆาตกรโดนขังอยู่ เพราะงั้นคือถ้าไพจะสามารถที่จะไปเก็บปืนได้ทันไหม แป๊บนึงนะ อ้าว อันนี้เอาปืนแล้วอะ เบคอนสองคนนี้เนี่ยเขาแต่งตัวคล้ายๆกันนะทุกคน เพราะงั้นคือมันจะทำให้ไปสับสนหน่อย เหมือนยันเอฟเฟกต์ไฟตรงมีดอะเออ เพื่อนเธอคงไม่ทีมเมอร์ใช่ไหมแต่งตัวคล้ายกันเรา เราเชื่อนะครับว่าเขาจะไม่ทีมเมอร์ อ้าว ตายตรงนั้นเลย อ๋อเขายิงอยู่เนาะ ขอบคุณมากจ้ะเพื่อน น่ารักมากเบคอน ตาที่แล้วมันทีมเมอร์กันไง ตานี้เขาไม่ทีมเมอร์เนาะ อุ้ย กลัว ตกใจหมด นึกว่าเธอมา อุ้ยนี่ไงไฟ ไฟของเบคอนเปล่า อ๋อไม่ใช่ มันวาร์ปมาหรอก สู้ๆจับ เออนั่นไงมาแล้ว <laughs> ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงได้ไหม เออตายอย่างนั้น นี่ไงปืน ฆาตกรเดินมาพอดีเลย ต่อไปเก็บอ่ะนะ ใจเย็น โว้โดนมิงไม่โดนเรา ตายไหมกู ใจเย็นทุกคนใจเย็น ไม่ต้องเข้านะเดี๋ยวตาย นี่แน่ สติสติสัมมัญชญะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรอบนี้ใครได้เป็นฆาตกร โอเคทุกคนมา รอบนี้ถ้าไพจะใช้ perk perk อะไรดี perk อะไรก็ก็รีบใช้เถอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันไม่ทัน ถ้าไพใช้เอ็กซเรย์แล้วกันนะทุกคน โอเคเมื่อกี้เปลี่ยน perk อุ้ย แป๊บนึงทุกคนถ้าไพอยากฆ่าไอ้คนนี้มากเลยอ่ะ มันเป็น sheriff เพราะงั้นคือขอฆ่ามันคนแรก ขอฆ่ามันคนแรก ขอฆ่ามึงคนแรกเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงทีมเมื่อตั้งแต่ตาที่แล้วเลยไง อุ้ยชิบหาย เก็บปืนไวมาก อ้าว ทำไมคนนี้ไม่ได้ปืนวะ อุ้ย ทำไมไม่ตาย สะดุ้งหมด อุ้ยไอเบคอนไม่เนียน ไม่เนียน hitbox เรากับ hitbox มันไม่ไม่เคยเหมือนกันสักอย่างหนึ่ง hitbox กูนี่คือกูต้องเข้าไปแบบล้ำหน้ามันอะมันถึงจะตาย แต่คือพอเป็นกูอะคือ <laughs> กูต้องพอเป็นกูอะคืออยู่ห่างเป็นเป็นวามันยังจะตีกูโดน โอเคทุกคนเอ็กซเรย์เนาะทุกคน เหลือ เหลืออีกสองคน เบคอนกับใครก็ไม่รู้ซึ่งมันแอบอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์ ขอโทษนะ ผมมีเอ็กซเรย์ครับ คุณหลบยังไงคุณก็ไม่เนียนหรอก แหมเมื่อกี้โผล่หัวมาให้กูฆ่าแล้วด้วย ถ้าไปจะกลับไปตรงด้านหน้า เพราะถ้าไปเชื่อว่าเบคอนจะย้อนสอนกลับไป ตอนนี้เนี่ยเอ็กซเรย์ไฟยัง cooldown อยู่ มันจะฟังเสียงตีนนะไปไหมทุกคนคิดว่า อุ้ยมาตอนไหนเนี่ย ไวเกิน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยเขามีการหลบ มีการหลบ มีการขึ้นไปด้านบน แต่ไพจะไม่สแปมจำนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องสอนอย่างที่มันดีๆให้กับน้องๆ แล้วมันไปที่แคบๆไงกูกลัวมากที่แคบๆอ่ะ โอ้ไปนู่นนะ ต่อไปจะโดนเขาแก้แค้นไหมเอ่ย อุ้ยวิ่งไวจังวะ แต่ไฟไม่ได้เอา perk วิ่งเร็วมาด้วย คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่เอา perk นี้มา ตายละ นี่แน่ มีน้องเข้ามาเล่นด้วยอ่ะ เป็นน้องใครก็ไม่รู้ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนเราภายนะคือบางคนอ่ะคือเขาสามารถจะเข้าเซิร์ฟมาได้เพราะถ้าไพอนุญาตให้ทุกคนอ่ะเข้าจอยเข้ามาถ้าไพจอยมาหาไพได้ไงเออซึ่งตอนนี้ถ้าไพได้เป็นนายอำเภอถ้าไพจะขออยู่คนเดียว อย่ามีใครมายุ่งกับผมเลยค่ะผมจะขออยู่คนเดียว เพราะว่าเวลากูเป็นนายอำเภอนี่กูห่วงชีวิตตัวเองมากคือแบบ คือกูโคตรห่วงอะ เป็น innocent นี่กูโคตรกูโคตรกลางเลยแต่คือแบบพอเป็นนายอำเภอนี่กูแบบ แม้แต่เหรียญกูกูก็ไม่กล้าเก็บอะ เราไม่รู้เนาะว่าอุ้ย และยิงไม่โดน แป๊บนึงฆาตกรถ้าไปรู้แล้วว่าใครเป็นอุ้ยมัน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 ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกอยู่มันล็อกแรกอยู่ไอ้นั่นมันก็อย่าเดินไปที่ อุ้ย จะเดินออกมาไหมแกจะเดินออกมาไหมกูไม่เดินออกไปก็ได้กูไม่กูไม่ไปหามันก็ได้ทั้งนั้นอ่ะกูรู้แล้วว่าใครเป็นแต่คือมีสองตัวไงประเด็นอ่ะ โอเคไอ้นี่ไม่ใช่จำไว้เลยนะคะทุกคนเบคอนที่อยู่ใกล้เราที่สุดไม่ใช่ค่ะเบคอนที่อยู่ฝั่งตรงนู้นนั่นแหละ คือคนที่เป็นแล้วคือบางทีอ่ะถ้าใครเป็นคนที่เห็นปุ๊บถ้าไปยิงปั๊บมันแล้วคือเราไม่มีเวลาพิจารณาไง น้องอย่าเดินไปหามาแล้วอ้าวเรียบร้อย ขอโทษที่ช่วยชีวิตน้องไม่ได้คือพี่ก็ไม่กล้ายิงงั้นใครอยู่ใกล้ๆพี่ก็ไม่กล้ายิงเพราะว่าพี่กลัวว่าพี่จะไปยิงผิดคนไง อุ้ยมาตอนไหนเนี่ย มีผีเหรอ มันเดินมาตอนไหนวะทุกคนถ้าไปตกใจมาก ไอเราก็ไม่กล้ายิงไงอีกตัวหนึ่งมันยืนหลอมแหลมอยู่ตรงนั้นนั่น แป๊บนึงนะ อ้าว ใครปิดไอ้นั้น โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นถ้าไปใจเย็นใจเย็น วิ่งมาตอนไหนวะ แล้วมันมีผีไงโอเคเธอไม่ใช่ใช่ไหม แหมเฮ้ยเดินมาแต่ละทีกูหัวใจแทบวายอะ เหลือไม่กี่วิละ ฆาตกรนู่นมีไฟอยู่นะ ต่อไปจะซุ่มตรงนี้นะต่อไปก็กลัวมันวาร์ปมาเลย ไม่รู้นะว่ามันเอา perk อะไรมานั่นไงกูว่าละ เอาจริงๆนะต่อไปเป็นคนที่เกลียด perk ผีมากคือแบบมันเป็น perk ที่แบบโคตรจะคุมกำเนิดต่อไปเลยอะคือต่อไปเป็นคนที่แบบ คือปกตินะคือต่อไปจะเป็นคนที่ใส่หูฟังเวลาเล่นเกมเว้ยแล้วคือบางทีอะบางคนอะมันเอา perk ผีมาต่อไปรู้นะว่ามันใช้อะเพราะว่าต่อไปได้ยินเสียงฝีเท้ามันไงแต่ทีเนี้ยต่อไปเป็นคนที่แบบเอาหูฟังต่อไปเริ่มเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบใส่หูฟังแล้วต่อไปจะเปิดเสียงแบบไม่ใส่หูฟังแล้วคือทีเนี้ยมันไม่ค่อยได้ยินมันไม่ได้เงียนเออแล้วทีเนี้ยเออเราก็ไม่รู้ไงแล้วแบบ ไอ้ห่า perk ผีเป็น perk ที่น่ากลัวมากเลยนะทุกคนคือทุกคนต้องฟังดีๆอ่ะเออ อุ้ย ไอหัวล้านเป็น ยิงมันจ้ะ ใครเป็น sheriff เอ่ย ยิงมันก่อน sheriff เป็นเบคอนนะไปเห็นแล้ว แล้วเขายิงไม่โดน และคือมันไม่ฆ่ากันไง ไอ้นี่สองตัวนี้มันเป็น teamer กัน เฮ้ย นี่คือรอฆ่าให้ได้แล้วแคมป์ปืนจากนั้นก็ให้รอให้คนนี้มาเก็บปืนแล้วก็คุณก็จะ teamer ใช่ไหม เออ ฉันเข้าใจ concept คุณ อุ้ย ตายละ อุ้ย ไอ้นี่เดินตามมาทำไมเนี่ย เป็นใช่ไหมเนี่ย กูรู้เลย ทรงอย่างนี้ ทรงอย่างแบด แซะอย่างบอย เธอเป็นเบคอน เธอเดินมาอย่างนี้แม่งโคตรโบ๊ะเลยอะ โคตรโบ๊ะอะไร เออ ไม่ใช่โคตรโบ๊ะ โอเค มันนั่นกูจะจุกมึงยันวินาทีสุดท้ายเลยมา และในเซิร์ฟมีกันอยู่สี่คนเนี่ยเฮ้ และเหลืออีกคนนี้คนเดียวนี้ ยิงมันจ้ะ เออ ทำดีมากนะคะ เอฟ ซี กู เก่งค่ะ เป็นไง โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราไปก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ก็สำหรับแมปนี้เนี่ยเราไปก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Murder Mystery ทู เนาะทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรแต่เพราะว่ากูตายอย่างเดียวเลย โอเคทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกคนก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราไปไปละจ้า บ๊ายบายเนาะ